Lion spirit up in my head, up in my head, up in my head. I've got that lion spirit up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart, here in my heart. I've got that lion spirit here in my heart, here in my heart today. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet, down in my feet. I've got that lion spirit down in my feet, down in my feet today. I've got that lion spirit all over me, all over me, all over me. I've got that lion spirit all over me, all over me today. I've got that lion spirit up in my head, here in my heart, down in my feet. I've got that lion spirit all over me, all over me today. พวกเราชาวไลออน พวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งก้าวไป ร่วมช่วยเหลือปวงชาวประชาสร้างคุณค่าให้สังคมไทย ด้วยจิตใจมีเมตตา พวกเราชาวไลออน พวกเราชาวไลออน เทิดทูนชาติศาสนา ที่ของพระมหากษัตริย์ เรายืนหยัดทำดีเรื่อยมา ด้วยชีวาไลออนสากล คุณธรรมประจำใจ เราจะเป็นผู้ให้มีน้ำใจในทุกแห่งหน ร่วมด้วยความทุกข์สร้างความสุขให้แด่ปวงชน ทำด้วยใจกุศลและสากลยั่งยืนสืบไป พวกเราชาวไลออน พวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งมั่นไป ร่วมสร้างสรรค์กระทำความดีทุกชีวิตผ่านพ้นโพยภัย ด้วยจิตใจสุขสำราญ พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งก้าวไป ร่วมช่วยเหลือชาวประชาสร้างคุณค่าให้สังคมไทย ด้วยจิตใจที่เมตตา พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน เทิดทูนชาติศาสนา ที่ของพระมหากษัตริย์เรายืนหยัดทำดีเรื่อยมา ด้วยชีวาไลออนสากล คุณธรรม ประจำใจ เราจะเป็นผู้ให้มีน้ำใจในทุกแห่งหน ร่วมเป็นความทุกข์สร้างความสุขให้แก่ปวงชน ทำด้วยใจกุศลแล้วสากลยั่งยืนสืบไป พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งมั่นไป ร่วมสร้างสรรค์กระทำความดีทุกชีวิตผ่านพ้นโพยภัย ด้วยจิตใจสุขสำราญ ร่วมสร้างสรรค์กระทำความดีทุกชีวิตผ่านพ้นโพยภัย ด้วยจิตใจ สุขสำราญ เราไลออน เรารวมใจ จับมือกันไว้เดินไปด้วยกัน เราใจ ที่มี คุณค่า เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณ ทุกทำการ สู้อดทนไว้วันพลังใจ เราไลออน แห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน แรงรวมใจ กันไว้ เดินไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่ ร่วมมา เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม พวกเราไลออน รวมแรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด เราไลออน แห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน
และจะจากนะคะเนี่ย
เราไลออนรวมแรงรวมใจ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
จับมือกันไว้ก้าวไป
ก็แกง
ด้วยกัน
จาก ชลบุรีหนองมนเลยนะคะ
เราภูมิใจ
เจ๊ธัญรัตน์เองใช่ไหมคะ
ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่ง
น่าทานมากเลยนะ
ดีงาม เราไลออน รวมแรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทางเป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด
ค่ะโอเคค่ะ
เราไลออน แห่งประเทศไทย
ตะเกียบนะคะ
ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน เราไลออน เราไลออน แรงรวมใจ แรงรวมใจ กันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด เราไลออน แห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม พวกเราไลออน รวมแรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด เราไลออน แห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ กันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทางเป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด เราไลออน แห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มี
โอเควันนี้
ร่วมทาง
น้ำมะม่วงนะคะ จากสวน
เป็นพลังสร้างสิ่ง
นะคะสโมสรพหลโยธินนะคะนายกมาเองเลยนะคะ
ดีงา ม
นี่พี่ว่าต้
มะม่วงเขียวสามรสนะคะ
องไปอีกมุมหนึ่งด้วย ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงอื่นด้วย
เดี๋ยวหนูจะเดินไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ วันนี้เองไง ค่ะ เดี๋ยวสามรถ โอเค
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะโอเคนะคะ
ขายของ
ขอบคุณนะคะ
ไหนนี่601 50เองค่ะ
ค่ะวันนี้ พี่ไหมมาอุดหนุนมะม่วงนะคะโอเคค่ะอร่อยมากนะคะมะม่วง โอเควันนี้พหลโยธินนะคะนำมะม่วงจากสวนของพี่อ้วนนะคะสวยมากเลยนะคะมะม่วงสามรสนะคะ เดี๋ยวสามรสนะคะมาที่ งานนะคะ งานที่ลานคนเมืองนะคะ Make Your Mark Lion ค่ะ We Are Lion ค่ะ มะม่วงอร่อยนะคะที่สวนกลางเมืองเลยนะคะขอบคุณเฮียนะคะมาอุดหนุนมะม่วงจากสวนเลยนะคะจากสโมสรไลออนพหลโยธินค่ะ อร่อยจริงนะคะคุณภาพ โอเคโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะคะ
นี่เลย ตัวลูกใหญ่กว่าหน้าเอก
ลูกใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าหน้าเอก
เฮียค่ะโอเคค่ะ โอเคพลโยธินนะคะมาขายมะม่วงวันนี้นะคะนะมะม่วงลูกใหญ่ๆเลยนะคะขอบคุณเฮียกับซอนะคะ โอเค
ตอนพิธีเปิดอะคนเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยค่ะ
โอเคคือน่ารักจังเลยน้องอ่ะ น้องชื่ออะไรคะ
มันอยู่ได้นาน
หมอนข้างหมอนข้าง
มันอยู่ได้แบบ ไม่ต่ำกว่า20 วันเลย
พหลโยธินนะคะนำมะม่วงมาน้ำมะม่วงเขียวสามรสนะคะสวนของพี่อ้วนนะคะ โอ้มะม่วงหลายเข่งเลยนะคะเนี่ยจากสวนของพี่อ้วนนะคะ มะม่วงอะไรคะ
เขียวสามรสค่ะ
เขียวสามรสนะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะจากสวนเลยนะคะ
หวานมันกรอบอร่อยอมเปรี้ยวนิดเดียว
เดี๋ยว สมพหลโยธินเอามะม่วงอะไรมาคะ มะม่วงเขียวสามรสนะคะ มาที่สวนกลางเมืองเลยนะคะ สวนอยู่ที่ ใหญ่มากเลยนะคะปลอดสารพิษ มะม่วงเยอะเลยนะคะพหลโยธินนะคะ
มันหลัก
มะม่วงใหญ่มากเลยนะคะมะม่วงอร่อยด้วยนะคะมะม่วงอะไรนะคะ
เขียวสามรสค่ะ
เขียวสามรสนะคะไม่
ปลอดสารค่ะ
ปลอดสารไม่เปรี้ยวนะคะสามรส อร่อยนะคะโอเคค่ะ ค่ะ
อร่อย
ค่ะค่ะเป็นไลออนค่ะ ก็ไลโอเค ค่ะขอบพระคุณนะคะ เจ๊ไลออนพักซีนะคะ เจ้าพญานะคะไลออน วีเซิร์ฟค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณเจ๊บุญมีนะคะ แล้วก็พี่ไหมนะคะ แล้วก็นายกมาเองเลยนะคะภาคสี่ โอเคค่ะวันนี้สโมสรพหลโยธินนะคะ เอามะม่วงมานะคะ ให้กับ แม่ๆได้ทานนั้นมะม่วงอร่อยนะคะ มะม่วงจากสวนเลยนะคะ <laughs> นำมะม่วงมานะคะ แล้วก็นำของเล่นมาให้เด็กๆด้วยนะคะสติ๊กเกอร์ ครับ1 2 3โอเค ขอบพระคุณนะคะพี่ๆทั้งสองท่านที่มาอุดหนุนมะม่วงจากสวนเลยนะคะไร้สารพิษนะคะ สโมสรไลออนพหลโยธินค่ะ โอเคขอบคุณค่าก่อนสโมสรไลออนพหลโยธินนะคะโอเคค่ะ มอบสติกเกอร์ให้กับเด็กๆนะคะยิ้มหน่อยลูกหันหน้าทางนี้หน่อยยิ้มหน่อยชอบไหมคะชอบไหมคะลูกโอเคเรียนเก่งๆนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะขอบคุณเจ๊นะคะ ที่มาอุดหนุนมะม่วงยักษ์นะคะ
มะม่วงยักษ์
สองสามรสอร่อยด้วยนะคะ เอาสติกเกอร์นะคะ จากสโมสรพหลโยธินกับสโมสรนาแกนะคะ ให้น้องชื่อน้องอะไรคะ น้องซิมเรียนเก่งนะลูกนะ อันนี้สโมสรไลออนพหลโยธินกับนาแกนะคะ มามอบสติกเกอร์กับขนมให้กับเด็กๆชอบไหมคะ หนูชื่อน้องอะไรคะ ปออะไรคะ หนูปออะไรคะ
ป2ครั้งหนึ่ง
ป.2นะคะนี่อนุบาลเลยนะคะเรียนเก่งๆนะลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊าย
บาย
ครับ ไลออนพหลโยธินนะครับ โอเคแจกขนมให้กับน้องๆนะครับเรียนอย่างเก่งนะครับ คุณเบียร์นะคะ
3 บาทไหม
นะคะ จากสโมสรไลออนพหลโยธินกรุงเทพนะคะ รายได้ ใจเข้า ขอบคุณมากครับ ครับ
โชคดีนะ
สโมสรไลออนพหลโยธินนะคะ
จ้าโชคดีจ้า
โอเคนะคะเรียนเก่งๆนะลูกนะ
ร่วมสร้างสรรค์กระทำความดีทุกชีวิตผ่านพ้นโพยภัย ด้วยจิตใจสุขสำราญ ร่วมสร้างสรรค์กระทำความดีทุกชีวิตผ่านพ้นโพยภัย ด้วยจิตใจสุขสำราญ พวกเราไลออน รวมแรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด เราไลออน แห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม เราปฏิญาณพร้อมจะทำงาน สู้อดทนไม่หวั่นเรื่องใด เราไลออนแห่งประเทศไทย ต่างมุ่งหมายในสิ่งเดียวกัน พวกเราไลออน เราไลออน รวมแรงรวมใจ แรงรวมใจ จับมือกันไว้ก้าวไปด้วยกัน เราภูมิใจ ที่มีเพื่อนร่วมทาง เป็นพลังสร้างสิ่งดีงาม พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งก้าวไป ร่วมช่วยเหลือปวงชาวประชาสร้างคุณค่าให้สังคมไทย ด้วยจิตใจมีเมตตา พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน เทิดทูนชาติศาสนา ที่ของพระมหากษัตริย์เรายืนหยัดทำดีเรื่อยมา ด้วยชีวาไลออนสากล คุณธรรม ประจำใจ เราจะเป็นผู้ให้มีน้ำใจในทุกแห่งหน ร่วมประความทุกข์สร้างความสุขให้แก่ปวงชน ทำด้วยใจกุศลและสากลยั่งยืนสืบไป พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งมั่นไป ร่วมสร้างสรรค์กระทำความดีทุกชีวิตผ่านพ้นโพยภัย ด้วยจิตใจสุขสำราญ พวกเราชาวไลออนพวกเราชาวไลออน ของเรามุ่งก้าวไป